สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ บ่ายวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมเสวนาการดำเนินโครงการชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นความร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ณ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี ดร.สุเทพ แก่งสันเทีย รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ได้ทำความร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ในการดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 จนถึงปัจจุบัน เพื่อเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยวิถีการดำเนินชีวิตแบบพออยู่พอกิน พึ่งพาตนเองได้ด้วยการทำเกษตรแบบธรรมชาติ ลดละเลิกการใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง โดยมอบนโยบายให้กับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี วิทยาลัยประมงทั่วประเทศดำเนินการ และได้ขยายผลไปยังวิทยาลัยการอาชีพ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ ซึ่งปัจจุบันมีวิทยาลัยที่เข้าร่วมโครงการชีววิถีจำนวน 111 แห่งเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องเกษตรพอเพียง ด้วยการส่งเสริมการดำเนินงานใน 4 เรื่องได้แก่ การเพาะปลูก การปศุสัตว์ การเลี้ยงสัตว์น้ำ และการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพแทนการใช้สารเคมี ทำให้สามารถลดต้นทุนจากการใช้สารเคมี สามารถดำรงชีวิตร่วมกับธรรมชาติ เพื่อผลผลิตที่ได้รับจะเป็นผลผลิตที่ปลอดภัยจากสารเคมี ผู้บริโภคปลอดภัยเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี และเกิดความยั่งยืนกับสังคม รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า โครงการชีววิถีที่กฟผ.ร่วมกับสอศ.มาจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 17 ปี จึงไม่ใช่เพียงโครงการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเท่านั้น แต่เป็นความร่วมมือร่วมใจที่ลงลึกถึงครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา กับผู้ประสานงานโครงการของหน่วยงานต่างๆของกฟผ.ระยะเวลาที่ผ่านมาถือได้ว่าทั้งสองหน่วยงานได้ร่วมมือกันในการจัดการอาชีวศึกษาที่สอดคล้องกับการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และจะร่วมมือกันในการดำเนินโครงการชีววิถีให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อประโยชน์สูงสุดของทั้งสองหน่วยงานต่อไป
นวัตกรรม โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นโครงการที่ทางสอสร่วมกับกฟผ.ในเรื่องของการให้สถานศึกษาของสอสซึ่งมีอยู่ในพื้นที่ ทั่วประเทศเนี่ยนะครับได้ดำเนินในเรื่องของโครงการแปลง สาธิตแปลงตัวอย่างเพื่อเป็นฐานการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาในเรื่องของอาชีพทางด้านการเกษตรโดยใช้จุลินทรีย์ EM นะครับเข้าไปทำในเรื่องของกิจกรรมนะครับซึ่งก็ร่วมมือกันมานานแล้วนะครับประมาณ 17 ปีนะครับ ส่วนที่เราได้รับการสนับสนุนจากกฟผ.ก็เป็นเรื่องของงบประมาณแล้วก็ในส่วนของวัสดุที่ใช้ในโครงการนะครับที่เอามาดำเนินกิจกรรมนะครับ ซึ่งเป้าหมายจริงๆแล้วเราต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับนักเรียนนักศึกษาครูบุคลากรที่อยู่ในสถานศึกษาเป็นลำดับแรกหลังจากนั้นก็ขยายผลสู่ชุมชนนะครับก็จะเป็นเรื่องของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบแล้วก็ในส่วนของ สถานศึกษาในสังกัดของสพท.นะครับซึ่งจะขยายผลต่อไป โดยที่นำศักยภาพของในส่วนของสถานศึกษาในสังกัดของสสเนี่ยเข้ามา ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับโดยเริ่มต้นจริงๆเนี่ยจะเริ่มต้นที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีและวิทยาลัยประมงเนี่ยเป็นลำดับแรกหลังจากนั้นเราก็ขยายผลไปยังวิทยาลัยในประเภทอื่นๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะดำเนินกิจกรรมให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ ในส่วนของกิจกรรมวันนี้เป็นเรื่องของการยกย่องเชิดชูเกียรติในส่วนของสถานศึกษาที่ได้มีการทำกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็ขยายผลได้อย่างดีเด่นยอดเยี่ยมซึ่งมีการประเมินทั้งในระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศนะครับก่อนที่จะมีผลออกมาอย่างนี้นะครับ
ด้านนางฤดีมากปางพุทธิพงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์การกฟผ.ได้กล่าวว่าทางกฟผ.ขอบคุณสอส.ที่ได้เล็งเห็นประโยชน์ของประเทศชาติในการสืบสานรักษาและต่อยอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยสนับสนุนการดำเนินโครงการชีววิถีมาอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมกันถ่ายทอดองค์ความรู้สร้างความเข้าใจให้กับนักเรียนนักศึกษาประชาชนเกษตรกรและผู้สนใจอาชีพด้านการเกษตรสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงมีการคิดค้นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และงานวิจัยที่เกี่ยวกับชีววิถีรวมถึงการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน
ความร่วมมือระหว่างกฟผ.กับสอสเนี่ยเป็นหนึ่งในแผนงานที่เราจะแบ่งปันความรู้องค์ความรู้สู่สังคมนะคะทั้งองค์ความรู้ด้านพลังงาน แล้วก็องค์ความรู้ที่ชุมชนแล้วก็สังคมจะได้นำไปใช้ประโยชน์ก็อย่างที่ท่านได้พูดเอาไว้ค่ะจากสถานการณ์โควิดจากการจับมือกันมา 17 ปีเนี่ยก็พิสูจน์ได้แล้วว่าโครงการที่เราร่วมกันทำเนี่ยก็ได้เกิดประโยชน์กับชุมชนแล้วก็สังคมอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็คิดว่าจะทำกันต่อไป
ครับ
จับมือกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> ค่ะ